สวัสดีจ้าพบกับพี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ คลิปนี้นะคะพี่ก็จะพามารับของฟรีนะคะ เราก็จะอยู่กันใน map ของ The Chainsmokers Concert นั่นเองนะคะ คอนเสิร์ตนะคะก็จะมีวนไปทุกชั่วโมงเลยนะคะ ของที่เราจะมารับในคอนเสิร์ตนะคะ ก็คือกลองชุดชุดนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าต้องทำยังไงบ้าง ก็ภารกิจคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะ เราจะต้องหาคำว่า So far so good ให้ครบนั่นเองนะคะ พอเข้าคอนเสิร์ตมาช่วงแรกนะคะ เพลงแรกก็ชื่อเพลง Testing นะคะ ก็จะให้เราเก็บตัว S กับตัว O นะคะ ที่เครื่องบินนั่นเองนะคะ ตรงหัวเครื่องบินนะคะ จะมีตัว O แล้วตัว S นะคะ จะอยู่ตรงปลายเครื่องบินนะคะ จะมีแค่สองตัวนะคะ หลังจากนั้นก็วิ่งเล่นในเครื่องบินหรือวิ่งไปหานักร้องได้เลยนะคะ ก็ฟังเพลงกันเพลินๆไปนะคะ พอจบช่วงนี้นะคะ มันก็จะวาร์ปเราไปช่วงที่สองนะคะ ช่วงที่สองจะเป็นการเก็บตัว F นะคะ นั่นก็คือต้องร่อนห่วงให้ครบสิบห่วงเพื่อรับตัว F นะคะ แล้วก็เข้าสู่ช่วงที่สามนะคะ ช่วงที่สามนี่เป็นเพลง Riptide นะคะ เราจะอยู่ในใต้ทะเลลึกนะคะ ก็จะต้องหากุญแจนะคะ เพื่อไปปลดล็อกกล่องสมบัตินะคะ นี่กล่องสมบัติก็จะมีตัว R นะคะ แล้วก็จะมีตัว A นะคะ ที่ลอยอยู่ในช่วงนี้ด้วยนะคะ ก็จะได้เป็นสองตัวนะคะ ช่วงต่อไปก็จะเป็นเพลง I Love You นะคะ เราก็จะอยู่ในลิฟต์นะคะ ก็ต้องรอให้มันไปจนสุดด้านบนเลย แล้วก็จะมีอักษรให้เราเก็บอยู่สองตัวนะคะ นั่นก็คือตัว S กับตัว O นะคะ ก็จะอยู่คนละฟากกันเลยนะคะ แบบนี้ แล้วช่วงต่อไปนะคะ ก็เป็นเพลง Closer นะคะ เพลงนี้เป็นเพลงดังของวง The Chainsmokers เลยนะคะ ก็จะต้องเก็บนะคะตัวโน้ตให้ได้ ห้าสิบ ตัวโน้ตเพื่อที่จะรับอักษรตัว G นะคะ พอจบช่วงนี้มาก็จะเป็นรูปนาฬิกานะคะ เพื่อที่จะเก็บตัว O อีกหนึ่งตัวนะคะ คราวนี้นะคะก็จะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นเพลง iPad นะคะ ก็จะมีตัว O กับตัว D นะคะ อยู่ข้างเวทีด้านซ้ายกับด้านขวานะคะ ก็กระโดดขึ้นไปเก็บเอานะคะ คราวนี้เราก็เก็บตัวอักษรครบแล้วนะคะ So far so good นะคะ ก็จะได้รับของกันแล้ว และช่วงสุดท้ายก็เป็นช่วงของ The Chainsmokers นะคะ พูดขอบคุณบอกลาอะไรประมาณนี้ อ่ะและนี่นะคะก็คือของที่เราได้เมื่อกี้นะคะ นั่นก็คือกลองชุดอันนี้เลยนะคะ นี่นะคะกลองชุด The Chainsmokers นะคะ มีชื่อด้วยนะคะ แบบนี้ใหญ่ๆเลยนะคะ และนี่นะคะก็คือกลองชุดที่เราได้เมื่อกี้นะทุกคนเป็นไง อันใหญ่เบิ่มเบิ่มเลยนะคะ ก็จะวางอยู่แบบนี้เลยนะคะ นี่แบบนี้เลยโหอันใหญ่มากนะคะ เป็นกลองชุดได้ทั้งชุดเลย ก็น้องคนไหนอยากได้นะคะ ต้องมาชมคอนเสิร์ตเท่านั้นนะคะ หลังจากอีเวนต์คอนเสิร์ตหมดแล้วก็น่าจะรับไม่ได้แล้วนะ อย่าลืมมารับกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์พี่ด้วย ใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไปละจ้า